สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าเราลองไปดูกันนะคะว่าเขาอะนะคะคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้บ้างไหมนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะ ไปดูคลิปยาวๆของแพนได้ที่ข้างหน้าเพจโปรไฟล์นะคะ จะลิงก์ไปถึง YouTube นะคะ เขานะคะเขาเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะ แล้วก็บางครั้งการพูดจาของเขาจะพูดจาตรงๆ เชื่อดเฉือน พูดจาแรงนะคะ ในแต่ละวันเขาเป็นคนทำงานเยอะ เพราะเขาต้องการที่จะลืมกับอดีต เอาเรื่องงานมาบังหน้านะคะ อดีตของเขาจบแบบไม่สวย จบแบบไม่โอเค แล้วสิ่งที่เขารู้สึกณตอนนี้กับคุณ เขามองว่าตัวคุณอะมีความมั่นคงในระดับค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาน่ะมันมีเรื่องเครียดในหลายๆอย่าง ในเรื่องการงาน เรื่องส่วนตัวสุขภาพก็ด้วยนะ เขาคาดหวังความสัมพันธ์นี้นะคะ ในรูปแบบไหน เข้าคอนเทนต์ สี่ไม้ เขาคาดหวังถึงการไปต่อในความสัมพันธ์ เริ่มมาจากการคุยพัฒนาความสัมพันธ์ คุยกันมีความเข้าใจกัน ไปต่อกัน ดูนิสัยใจคอ สุดท้ายให้คอมมิตเมนต์เป็นแฟน แล้วก็วางรากฐานในอนาคต อยากแต่งงาน หรือคุณและเขาคือเป็นลักษณะของคู่ twin flame คู่ twin flame นั่นก็คือเมื่อในอดีตเขาอาจจะผ่านการผิดหวังเสียใจมาแล้วนะคะ การรักครั้งแรกหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งคุณก็เช่นกัน ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันจะมีช่วงแยก ช่วงห่าง ช่วงอะไรก็แล้วแต่ การกลับมาของเขาคราวนี้คือการ reunion เพื่อกลับมาสร้างความสัมพันธ์กับคุณ ในวันที่ตัวคุณรักตัวเองมากพอ เห็นคุณค่าตัวเองมากพอ อยู่เพื่อตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องลดคุณค่าของตัวเองเพื่อใคร วันนั้นแหละ คือคุณก็จะได้สานสัมพันธ์กับเขาในแบบที่เขาต้องการด้วยเช่นกัน และสิ่งที่เขาปรารถนาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เขาจะทำต่อนั่นก็คือ ตัวเขารู้ว่าเขาจะต้องลดอีโก้ลง ไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อไม่ติดแน่ แล้วเขาต้องการที่จะมีอนาคตที่สดใสเช่นเดียวกับคุณ เพราะสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือความรัก Two of Cups คิดเหมือนกัน คุณและเขาเนี่ยต่างคนต่างยื่นถ้วยให้แก่กันและกัน สิ่งที่เขามองไปในอนาคตในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกับคุณ การได้อยู่กันเป็นครอบครัวเป็นคนรัก ที่อยู่กันไปยาวนานช่วยเหลือกันไป ดูแลกันไปและมีลูกร่วมกันนะคะ